ทีนี้เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของโครงการนโยบายเราเที่ยวด้วยกันเป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียน ปรากฏว่ายอดลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันวันแรกเนี่ยพุ่งไปอยู่ที่ 1.9 ล้านราย แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่พบปัญหาเรื่องระบบล่ม หลังจากนี้ใครที่ลงไปแล้วก็รอรับ SMS นะคะ คุณลวรณแสงสนิทค่ะผอ.การสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสคเนี่ยในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็พูดถึงการลงทะเบียนมาตรการเราเที่ยวด้วยกันที่เปิดให้ประชาชนลงผ่านเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com นะคะตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มเมื่อวานเป็นวันแรกก็มีคนลงทะเบียนไปแล้วกว่า 1.9 ล้านคนขณะที่โรงแรมที่เขามีใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมก็มีคนมาลงทะเบียนแล้ว 4,000 แห่งส่วนร้านอาหารก็มีคนลงทะเบียนแล้ว 10,000 แห่งค่ะทั้งนี้การลงทะเบียนก็เป็นไปด้วยความสะดวกราบรื่นไม่มีปัญหาระบบล่มเพราะว่าใช้ระบบการลงทะเบียนเหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันซึ่งเป็นระบบการลงทะเบียนที่ใหญ่มากสำหรับระบบการลงทะเบียนแม้จะมีบางช่วงที่ประชาชนอาจจะไม่ได้สะดวกในการรอรับรหัส OTP ถ้าใครได้ลงนะคะเราต้องรับรหัส OTP ผ่านมือถือก็จากผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่บางเครือข่ายแต่ว่าในภาพรวมก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นค่ะตอนแรกสสคเนี่ยเขาประเมินว่าจะมีคนมาลงทะเบียนวันละ1 ล้านคนแต่ปรากฏว่ามีคนลงทะเบียนเกินกว่าที่ประเมินไว้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็โครงการนี้ก็จะไม่ปิดลงทะเบียนนะคะจะมาลงทะเบียนถึง10 ล้านคนก็รับได้แต่ว่าการได้รับสิทธิ์ของโครงการจะนับจากยอดจองโรงแรมที่มีการชำระเงินจำนวน 60% เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้จองโรงแรมในวันพรุ่งนี้ในวันที่ 18 กรกฎาคมเป็นต้นไปโดยคนที่ลงทะเบียนผ่านก็จะได้รับ SMS เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการจองโรงแรมภายใน 3 วันนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ